อ่ะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่งานเกษตรแฟร์ปี
เกษตรแฟร์
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรร้านอะไรเด็ดๆกันบ้างปีนี้
โอ้โห
เออ
พี่อาร์ม
ฮะ
หนูมีเรื่องจะกระซิบกระซาบ
กูเห็นแล้วล่ะกูเห็นมึงมองแล้วล่ะ
เฮ้ย มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
มันชัดมากนี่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 
เรียบร้อยนะคะ
อืม
มันมีร้านหนึ่งหนูเห็นมาจากการไปส่องมาจากใน
อ่า
TikTok
อ่าร้านอะไร
ชื่อร้านชื่อว่าดื่มกับเกย์
เออโมมูเรา
ขอบคุณนะคะ
ครับ
รักก็คือรัก
อ่ะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่งานเกษตรแฟร์ปี
เกษตรแฟร์
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็วันนี้เราก็พามากินเที่ยวช็อปกับงานเกษตรแฟร์
งำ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 
ดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรร้านอะไรเด็ดๆกันบ้าง
ทีเด็ดมันก็ต้องอยู่ตรงโซนนักศึกษา
ของกิน อ๋ออ๋อ
ไม่
อ๋อโซนนักศึกษานี่เอง
เอ้ยพี่ทำตัวเหมือนหนูมีพิรุธ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มีอะไรเลย
เราดูกันว่านักศึกษาปีนี้เขาจะมาขายอะไรกันบ้างเออหลักๆเราก็ดูดิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเดินกันเลยดีกว่าไป
ใช่ ไป
อ่ะแต่ก่อนที่เราจะเดินไปโซนนักศึกษาเนี่ยตอนนี้เราอยู่กันที่ก็จะเป็นโซนอ่าเกษตรชวนชิมอร่อยชวนแชร์เออก็จะมีของอร่อยพวกนี้นี่เลยร้านแรกที่เราเจอ
เออ นี่ฉีก
เป็นไง
ยอด
เออมีคุกไก่ฉีกไหนเป็นไง
เมื่อกี้นะเห็นคนเดินผ่านซื้อเยอะมาก
เออ
เป็นสิบคนเลยตอนนี้คนหายไปแล้วเออ
เออ เราก็ดูสำรวจสำรวจก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างซึ่งร้านแรกที่เราจะมากินในร้านนี้เลย นี่ชมชมสวัสดีครับอันนี้ขายอะไรครับ
เป็นสตรอเบอรี่ราดช็อกโกแลตครับ
อ่า
product จะมีสองแบบก็คือสตรอเบอรี่สดราดช็อกโกแลตแล้วก็มีเป็น choco milk ครับ
แนะนำแบบไหนครับแนะนำแบบไหน
ถ้าแนะนำก็จะเป็นซื้อ combo เลยครับ อย่างละหนึ่ง
ชุด อ๋ออย่างละหนึ่งน้องโบจะเอาอันไหนเลือกเลย
อันนี้ก็น่าสนใจแบบนมก็น่าสนใจแต่ว่าถ้านมเนี่ยอาจจะหนักไป
เออ หนักไป
ถ้าขายดีก็แบบนี้แบบ
งั้นเอาสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตหนึ่งที่ค่ะ
อ่าครับ
ลูกค้า add topping เพิ่มด้วยไหมครับสิบห้าบาทได้สองท็อปปิ้งครับ
อ๋อมี
อืม
เออเอาอะไรน้องโบพี่อยากกินมัชเมลโล่
งั้นเอามันเมลโล่ค่ะ
เพิ่มได้สองอย่างนะ
เพิ่มได้สองอย่าง
เพิ่มเป็นสองอย่างเหรอเอาเอาอัลมอนด์ละกันค่ะ
ใช่โอริโอ ได้ครับ เป็นมัชเมลโล่แอลมอนด์นะครับ
อ่ามา
ค่ะ
ได้ครับ
บอกเลย ทีเด็ด
อารมณ์มันเหมือนช็อกโกแลตลาวาราดลงบนสตรอเบอรี่ก้อนบิ๊กเบิ้ม
นี่
เอ
ว้าวดู
อ อือหือ
glossy เวอร์
น้องโบลองดิ
อ่ะลองเลยนะสตรอเบอรี่เขาอะแบบแบบเปรี้ยวๆ
อืม
กำลังดีอร่อยมากคือช็อกโกแลตอะคิดว่าจะหวานมากแต่ว่าไม่
อืม ไม่หวานเลย
ไม่หวานไม่หวานขนาดนั้น
อ่า
อืมตอนแรกนึกว่าจะหวานตัดขาอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่ะไปเราไปเดินไปกินไปเรื่อยๆดีกว่า
ไม่ ได้
โบอยู่ไหนวะ <laughs> หาน้องโบไม่เจอซึ่งร้านต่อไปเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่ อืม
พี่บอกเลยว่าร้านนี้พี่ว่าพี่จอย
อ้าย
เป็นคล้ายๆเหมือนเบคอนหนังกรอบๆเออ
วิหนูก็น่าจะจอยเฮ้ยทำไมเราไปแวะของหวานก่อนเราค่อยไปแวะของเขา
ซึ่งเราได้หวานแล้วเดี๋ยวเราต้องไปคาวกันต่อเราไปดูกันว่าเบคอนหนังกรอบเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เฮ้ย
เออไปไป
ตื่นเต้นว่ะ
เอาเอ่อหมูกรอบเบคอนเล็กครับหนึ่ง
ได้ค่ะชุดเล็กเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ครับ ใช่ครับชุดเล็กครับ นี่ตอนนี้เราก็ได้เบคอนหมูกรอบมาแล้ว ซึ่งเขาก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับซีอิ๊วดำอ่าซีอิ๊วดำมาให้
ซีอิ๊วดำ
อืม
อืม
เป็นไง
ยังไม่ทันเคี้ยวเลยแต่ว่ากลิ่นเบคอนอะ
อืมคือให้เรานึกถึงเบคอนที่เรากินนะฮะเป็นตอนอาหารเช้า
เป็นแผ่นๆ
แต่ว่ามันกรอบเหมือนหมูกรอบ
อืม อืม
พี่ขอจ้วงสักคำ
นี่
หืมน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแบบแซ่บอ่ะ
ทีเด็ดมากดูดูดู
เอออย่าให้เลอะใหม่นะ
อืม
อือหืออือหือคือไม่ต้องใกล้ไมค์ยืนตรงนี้ยังได้ยิน มันจิ้มแล้วมันนิ่มจริงๆนะเนื้อ
บอกเลยว่าจิ้มกับซีฟู้ดอะเป็นคอมโบ
ถือไปกินไปดีกว่า
ได้โอ้มันยังมีอีกเป็นสิบสิบร้านให้เราเดิน
เออ ไปไปร้านอื่นกันต่อดีกว่า
ไป
ตอนนี้แยกกับน้องโบฮะให้น้องโบต่อร้านเคี้ยวชีสก่อนตอนนี้แยกมาร้านลาบทอดก่อนสวัสดีครับสั่งลาบทอดที่หนึ่งครับเอาชุดเล็กอ่ามีหมูกับไก่ใช่ไหมครับเอาหมูครับได้ลาบทอดมาแล้วกำลังให้เดี๋ยวไปหาน้องโบก่อนน้องโบพี่ได้ลาบทอดมาแล้ว
โหเร็วเวอร์
เออตอนนี้คิวเคี้ยวชีสอย่างยาวอ่ะระหว่างรอเคี้ยวชีสเรามาลองลาบทอดกันดีกว่า
ยาว เอาถุงออกมาเลยดีกว่า ขอลองพิสูจน์กินก่อน
พิสูจน์กลิ่น
อืม
เป็นไง
กรอบ
กรอบใช่ไหม
อืมแต่ไม่ได้ร้อนมาก
อ่าเพราะว่าเขาไม่ได้ทอดใหม่ๆเมื่อกี้เขาเหมือนเขาวางไว้
เรารู้สึกว่ากลิ่นลาบคั่วน้อยมาก
อืม
เหมือนกินลูกชิ้นแบบแป้งๆหมูอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ตอนนี้ถึงคิวเราแล้ว
เอาชีสเชลสี่ชิ้นค่ะ
เอาคิด อ๋อต้องทานร้อนๆใช่ไหมครับอันอ่าอันนี้เพิ่งยังเพิ่งกินอยู่ครับ
ค่ะ
<laughs> ยังยังไม่ต้องรีบทิ้งอ่าตอนนี้เราก็ได้ทั้งลาบทอดกับเคี้ยวชีสต้องกินตอนร้อนๆไม่งั้นเดี๋ยวชีสไม่ยืดน้องโบซัดเลย
เคียวชีส หอมมาก
เออ
ไหนเริ่มเลยนี่นะ
นี่เออ
โอ้ยืดอ้าว
อ้าว
เคี้ยวไม่โดนชีสเอาใหม่
ไม่โดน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 อ้าว
อืม
เป็นไงรสชาติร้อนร้อน
ร้อน อืมมันเหมือนไม่ใช่แป้งเกี๊ยวซ่านะมันเหมือนเป็นแป้งเหมือนแป้งโรตีอย่างเงี้ย
<laughs> อืม อ๋อเหรอเอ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 อแป้งแป้งนานอ่าแป้งกรอบๆข้างนอกน่ากินนะดูน่ากินมาก
นึกออกป่ะเป็นแป้งแบบแป้งนานแป้งโรตีอ่ะอืม นี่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 อันนี้น่าจะยืดแล้วนี่
ยืดไหมยืดไหม
อืมโห
เออเออ
เออ เผ็ดอยู่นิดนึง
ได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปซูมเอานะไปซูมเอาคิดว่ามันยืดสักเมตรหนึ่งแล้วกันนะ
ไปซูมเอาเออ หวานหวานนัว
อืมไอไอซอสข้างนอกเขาอะจะหวานหวานนิดนึงอืม อืมอร่อยเนาะ
แต่พูดถึงหกสิบเก้าบาทชีสข้างในจุกๆขนาดเนี้ย
อืม
คุ้มนะ
คุ้ม
อืม
ได้ประมาณสี่ชิ้นอืมอร่อยส่วนลาบทอดเราก็รู้สึกว่ามันสามารถจัดจ้านได้มากกว่านี้
อืมมันแอบน้อยไปหน่อยรสชาติลาบอ่ะเหมือนกินลูกชิ้นเลยลูกชิ้นเนื้อ
อืมเผ็ด เออแต่ร้านข้างๆกันเลยเคี้ยวชีส
อืมเคี้ยวชีส
แนะนำอันนี้แนะนำต่อไปเราไปโซนอื่นกันบ้างดีกว่า
อืม
ไป
มา
ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งที่จะเป็นโซนนักศึกษากันแล้ว
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะไป
เฮ้ย
พี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์ม
ครับ ฮะ
พี่อาร์มเคยกินร้านนี้เปล่า
ร้านไอเนี่ยเหรอ
น้ำนมข้าวโพดไร่สุวรรณ
เนี่ยนะ
แวะกินหน่อย
มันอร่อยเหรอ
อร่อยมากเอาขวดนึงค่ะเปิดเลยค่ะ
ขอบคุณครับนี่ได้มาแล้วขวดหนึ่งสามสิบบาท
บอกเลยยี่ห้อนี้หอมหวานอร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
เอาเอาโบกินก่อนเลย
อ่ะ
เนี่ยขอลองสิ
หอมน้ำนมข้าวโพดแบบหอมข้าวโพดอ่ะไม่คาวด้วยไม่รู้ใครเคยเป็นไหมเวลากินน้ำนมข้าวโพดบางที่มันจะคาว
อุ้ย เออ อืม อ่าอ่าอ่ากลิ่นกลิ่นเป็นเขียวเขียว
คืออธิบายไม่ถูกแต่นึกออกใช่ปะ อ่าใช่เอออันเนี้ยแนะนำอร่อย
อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงไปะเดินไปกันต่อไม่ถึงนิสิตสักทีกับเราเนี่ย
แวะหน่อย
<laughs> เอาแวะแวะแวะไป
เออ
ก็เกิดเหตุน่าสลดขึ้นนะครับทุกคนเป็นเพราะว่าเรากินมาตลอดทางเลยทำให้เราสูญเสียน้องโบไปตอนนี้เพราะว่าตอนนี้น้องโบไป
A few moments later.
หลังจากเมื่อกี้เราสูญเสียน้องโบไปนะครับตอนนี้น้องโบได้คืนชีพกลับมาแล้ว
ผมกลับมาแล้วครับได้ใบชุบตัว
<laughs> ไปชุบตัว
เฮ้ยยาม
อะไรอ่ะ
ร้านนี้มีเมนูแปลกๆอยู่
เมนูแปลกๆที่ว่าคืออะไร
เมนูแปลกๆก็คืออะโวคาโด
อ่า
ปั่น
ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้เออ
ก็คือนอกจากมีอะโวคาโดปั่นใช่ป่ะ
อ่า
มันมีมะนาวพริกเกลือเว้ย
อ่าลอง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 
ลองไหม แต่ว่าหนูไม่ไหว <laughs> ไม่งั้นจะสูญเสียหนูไปอีกรอบ
อ่าได้ดีได้ดี อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวน้องโบจะต้องโดนสูญเสียชีวิตอีกหนึ่งรอบเอามะนาวพริกเกลือที่หนึ่งครับคือเรามาร้านอะโวคาโดนะแต่ว่าเราเออเรากินมะนาวพริกเกลือไม่มีอะโวคาโดอ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ่ามีเห็นไหมมีมีคนสั่งมะนาวพริกเกลืออีกแล้วอ่ะโบหนึ่งอึกของโบก่อนเลย
กินมะนาวพริกเกลือ ได้
ที่เหลือจะเป็นของพี่
มันก็เหมือนน้ำมะนาวปกติอ่ะ
แต่ว่ามีรสพริกเกลืออยู่ข้างใน
อืมแบบมีรสแบบปรุงแต่งรสกว่าน้ำมะนาวปกตินึกออกปะ
อืม
เออ
สดชื่นสดชื่นสดชื่น
อร่อย
ซึ่งตรงเนี้ยมันคือโซน K นะคือถ้าใครสนใจก็มาได้ร้านนี้
รอบนี้เราน่าจะได้เข้าโซนนักศึกษาของจริงแล้วไป
เออ ไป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 
ไม่รู้นักศึกษามายังสังเกตได้ว่ามีนักศึกษาวัยรุ่นที่ใส่ชุดนักศึกษาเลยอ่ะเริ่มเยอะแล้วโซนนี้
น้องโบน้องโบลองส่องนี้ร้านไหนมันน่าสนใจบ้างวะ
หนูเล็งมาแล้วหนูหนูส่องมาแล้ว
เล็งแล้วเหรอร้านไหนร้านไหน
ร้านนี้ร้านนี้ชาไทยสเลอปี้
ชาไทยเซราปี้ทำไมมันมันมันดูมันดูน่าสนใจยังไง
เออ มันน่ากิน
อ่าโอเคโอเคทำไมคิดนานอ่ะ
กำลังส่องสถานการณ์รอบตัวอยู่
โอเคโอเค อัน
อันนี้สั่งได้เลยไหม
อ่าสั่งได้เลยใช่ไหมครับเอาวิปชีสเปล่าวิปชีสเปล่า
เอาวิปชีสด้วย
เอาวิปชีสด้วยครับอ่า
ชีสจะรอสักนาทีหนึ่งนะครับ
อ่าได้ครับ
อุ้ยนาทีเดียวเอง
ร้านนี้มีดีกว่าร้านอื่นยังไงครับทำไมถึงคนถึงต่อคิวยาวเลย
ชาเราหอม
ครับ
หอมเข้มหอมเข้ม
ห้าสิบเก้าวะ
อ่า อ่ามีเป็น Slurpee ด้วยอ่า ชีสนี่ทำจากอะไรครับ เฮ้ยทำจากนมดิโว้ย
อย่าแกล้งน้อง
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ
ชีสสุด
เออ
อุ๊ย
นี่ได้มาแล้ว
เฮ
รู้แล้วว่าทำไมน้องโบถึงอยากซื้อร้านนี้
ยิ้มน่ารักดีเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราก็ตรงเกินจังหวะที่พี่ถามว่าร้านนี้มีอะไรดีเนี่ยร้านเราดีกว่าร้านอื่นยังไงเนี่ยเขาก็
ไม่ได้โฟกัสอะไรเลย
เออ
เอ้ยหนูก็แค่
อ่ะชิมชิมชิมยังชิมยังเป็นไงหวานไหม
ชิมแล้ว ไม่หวาน
หวานน้อยอย่างที่เขาอย่างที่น้องเขาบอก
ใช่ เอาใหม่อืมหวานน้อย
อ่าไหนพี่ลองนี่พี่ลอง
อืมหอมชาหอมชา
นี่น้ำเต็มมือไปหมดแล้วนะไอ้นี่ก็มี
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
อร่อยปะ
กลิ่นชาหอมเน้นอย่างที่น้องเขาบอกเลย
อืม
รสชาเข้มข้นร้านแรกก็โดนโดนใจน้องโบหรือเปล่า
เฮ้ยหนูเดินเข้ามานิดเดียวเอง
ไปร้านต่อไปกันดีกว่า
ทำดีๆเราเป็นดารา <laughs> ไปไปไป
<laughs> อย่าให้น้องเขาเกลียดเรา
พี่อาร์ม
ฮะ
หนูมีเรื่องจะกระซิบกระซาบ
กูเห็นแล้วล่ะกูเห็นมึงมองแล้วล่ะ
เฮ้ย มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
มันชัดมากจะเอาอาจจะเอาก็ไปแต่น้ำในมือยังไม่หมดเลยนะดูสิ
ไป คนเราอ่ะกินน้ำให้เพียงพอกับร่างกายเพราะงั้น
อ๋อ อ่า
ผลไม้แตงโมมีประโยชน์
อ่า โอเคมา ร้านต่อไปก็คือ
มา
แตงโมปั่นเออก็เข้าใจแหละว่าร่างกายมันต้องกินน้ำเยอะๆแต่ไอ้เหี้ยกูเพิ่งผ่านมาสี่ร้านเองแล้วกินน้ำอีกแล้ว
เขียน เขียนโน้ตว่าน้องคนน่ารักได้ปะ
เออ
เอาหนึ่งแก้วค่ะ
หนึ่งแก้วครับ
ถุงค่ะ
ใส่ถุงครับตอนนี้น้ำผมเต็มไม้เต็มมือแล้วครับ นี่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 
เรียบร้อยนะคะเอาหวานหน่อยค่ะ
หวานหน่อยครับไม่ใช่หวานน้อยเอาหวานหน่อยนึง
เอา หรือเอาหวานปกติก็ได้วะ เอาหวานปกติก็ได้
เรื่องเยอะก็เอาทีหลังนะน้อง
ไม่เอาไม่เรื่องเยอะแล้ว
อ๋อโอเค
อยากกลับบ้าน
อ่ะลองสิ เป็นไงหวานปกติ
หวานปกติหวานหวานแล้วอาจจะเป็นเพราะหน้าน้องหวาน
<laughs> ไอ้พวกเด็กไม่ดี
ทั้งหมดอะที่โบที่เลือกร้านอะ
น้องน้องโบ acting ใช่ไหมน้องโบ acting ใช่ไหม
หนูไม่ได้เต็มใจจะเข้าไปเลย
ใช่ไหมน้องโบมัน acting
สักนิดเลย
เออน้องโบ acting ล้วนๆ
ไม่ได้เต็มใจ
โปรดิวเซอร์บอกว่าร้านต่อไปก็คือร้านนี้อันนี้ชื่อร้านเลยนะครับ
บาน่าติมกิมชาครับ
ติ่มชิมชาบาน่าติ่มชิมชาอ่าอ่าขอเป็นกล้วยโมเลนแล้วกันครับกล้วยโมเลนคืออะไร
เอากล้วย
ผัดแป้งคล้ายๆกับกล้วยทอดอะครับ
อ๋อคล้ายๆกล้วยทอดแต่ว่า
เป็นเกลียวครับ
อ่าก็อ่ะ พี่ก็ไม่รู้จักนี่ก็เพิ่งมาวันนี้ นี่ไงเลยมาลองเลยนี่ไงอ่ะโบลองสิ
เฮ้ย
เป็นไง
ร้อน
ดีป่ะ
ลวกปาก
<laughs> เราก็มับเขาให้ไม่เป่าเลย
แต่ว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะแบบเนี่ยเห็นป้าเขาจะเอาแป้งมาพันกล้วย
อืม เออมาแป้งมาพันกับกล้วยเออเฮ้ยเป็นไอเดียดีนะ
อืม อืม
พี่ขอชิมมั่งดิมือพี่ไม่มีตอนนี้
น่าสนใจ
<laughs> ชิมนะครับ กล้วยอ่ะหวานแต่ไม่ได้หวานแบบหวานมากขนาดนะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เป็นไอเดียที่ดีอืม
อืม อืม มันมีร้านหนึ่งหนูเห็นมาจากการไปส่องมาจากใน
อ่า
TikTok
อ่าร้านอะไร
ชื่อร้านชื่อว่าดื่มกับเกย์
ชื่อมันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
<laughs> ไปเติมเกย์กันไหมคะทุกคน
เอออ่าได้ได้ได้บูธอยู่บูธแหละ
บูธอยู่ข้างหน้านี้
อ่าไปไปไปน้ำอีกแล้ว
อ่ะ น้ำอีกแล้วแต่ว่าอันนี้มีเกย์ไง
เดี๋ยวพี่ถามให้ว่าน้องผมอยากเติมเกมนี่เติมกับใครได้บ้าง
อย่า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 มันแย่ไหม
สวัสดีครับอันนี้ร้านเราจะมีทั้งหมด
ครับ
ห้า น้ำนะครับ น้ำแรกจะเป็นน้ำชาเก ชาเกจะเป็นน้ำที่ว่าเป็นร้านเราอ่ะคิดค้นสูตรขึ้นมาใหม่ครับ
อ่า อ่า
แล้วก็จะมีชาไทยครับ ชาเขียวนมชมพูโกโก้ครับ แล้วร้านเราจะมีความหวานได้สามระดับครับจะมีหวานชายแท้
อ่ามีหวานสามระดับ
หวานเกลุก แล้วก็หวานเกลับ
ทำไมเราตั้งชื่อมันส่อเสียดเหลือเกินวะ
ขัดขัดกับชีวิต
เป็น signature
อ๋อเป็น
นะ
ครับเป็นคอนเซ็ปต์ของร้านเรา
signature ก็เลยทำให้ชื่อร้านชื่อว่าดื่มกับเกย์
ใช่ครับ
อ่าน้องผมเขาอยากเติมเกย์ครับอ่า
โอ้มา หวานชายแท้
เอาชาเกหวานชายแท้ท็อปปิ้งเอาไหมครับ
ท็อ
ท็
ไม่เอา
ปปิ้งเอาเปล่า
อปปิ้งตอนนี้เหลือไข่มุกกระปุกเปล่าครับ
ค่ะ ไม่เอาค่ะ
อ่าไม่เอาโอเค
เอาชาเกหวานชายแท้แก้วหนึ่งครับ
ชายแท้ครับผม
เฮ้อ
สแกนได้ตรงนี้เลยนะครับ
เท่าไหร่
อ่าสี่สิบเก้าบาทครับ
เออแล้วโมมู
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
เรา
ครับ
รักก็คือรัก
เป็นไงเป็นไง
ฟินค่ะ
ไม่หมายถึงรสชาติด้วย <laughs> กูถามรสชาติไม่ได้ถามว่ามึงรู้สึกยังไงเออหลบก่อนหลบก่อนตอนนี้น้องโบหน้าแดงหมดแล้วเป็นไงรสชาติ
อร่อย
อร่อย พี่ขอชิมได้ไหม
ได้อ่ะ หอมเกะเอ้ยหอม
ไม่ใช่
หอมเกะ
<laughs> หอมเกอะไร
หอมช้า
ก็คือเมื่อกี้ที่พี่ลองชิมก็คือหอมชาจริงแต่ว่าร้านนี้จะค่อนข้างหนักนม
อืมกินนมชัด
นม กินนมชัด
อืม
แล้วก็ชาหอมก็ถ้าใครสนใจก็ลองมาได้ชื่อร้านว่า
ดื่มกับเก
เอออ่ะไปเราไปร้านต่อไปกันดีกว่า
อืม
อ่ะอันนี้พี่ให้เป็นร้านสุดท้ายแล้วกันร้านนี้พี่เห็นใน TikTok ค่อนข้างจะปั่นๆสนุกสนุกพี่เลยอยากแวะมาร้านนี้หน่อย
อ่ะไปดูว่าปั่นจริงไหม
เออมันเป็นร้านแบบมะม่วงเบามะม่วงเบา เออ
ไปเลย
นะ
สั่ง
โอ้ยเขาเรียกแล้วอ่ะน้องน้องเขาเรียกแล้วครับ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 
มาพี่เดินเข้ามาเร็ว
อ่ามีเมนูอะไรบ้าง
ร้านผมขายไอติมมะม่วงเบาแล้วก็มี
อ่า
ตัวคุกก็จะมีตัวกะปิกับไม่กะปิ
คลุกกับ กะปิกับแม่งกะปิใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นพี่เอากะปิ
กะปิหนึ่ง
อ่า หนึ่งครับ
ได้เลยครับ ไอติมอร่อย
เอาไอติมด้วยไอติมด้วยไอติมด้วยเออ
ผมรับประกันว่าพี่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
เพราะว่า
คนเขาไม่ทำกันผมทำผมทำอยู่ร้านเดียว
อ่าน้องร้านน้องทำคนเดียวเลย
สรรหาทำอยู่ร้านเดียว
เดี๋ยวพอคลิปพี่ออกไปทุกร้านทำเหมือนน้องเลย
ถ
เออู
กไม่ได้แต่ผมจดแล้ว
จดแล้วเหรอ
จดแล้ว
ไหนขอดูสิทธิบัตรหน่อย
นี่
<laughs> ชอบมากนะนี่
ยอ
นี่เออ
ยอ
หัวไวเวอร์
อ่า อ่าอ่ะ อ่าหยิบเลยนะ
ใช่ตัวช้อนที่อยู่ใต้ฝานะครับ
อ่าอ่าน้องโบเปิดให้พี่หน่อย
ลองดูครับลองได้ให้เปิดให้ไหมครับ
อ่าเปิดให้หน่อยครับ
ให้เขาหน่อย
แล้วพี่จะตาลุกวาว
เพราะว่า
เพราะว่าพี่ร้อน
ฮะ
ร้อนร้อนร้อนโอ้ ร้อนร้อน
ประจำร้านด้วยนะฮะอยากฟังไหมฮะ
อ่าเพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
ประจำร้านเฮ้ยทุกคนวางมือ
ไอ้เฮียไม่ทำไม่ขายของกันแล้วแม่งอ่าเพลงมาเพลงมา
เบาไหมพร้อม
พร้อม
สามสี่ สามสิบห้าบาทสามสิบห้าบาท มะม่วงเบา มะม่วงเบาตีม่วงเบาสามสิบห้าบาทตีม่วงเบาสามสิบห้าบาท มะม่วงเบามะม่วงเบายี่สิบเก้าบาทยี่สิบเก้าบาทมะม่วงคุกมะม่วงคุกมะม่วงคุกยี่สิบเก้าบาทมะม่วงคุกยี่สิบเก้าบาท
กูว่ากูไม่ซื้อแล้วกูนั่งฟังมาร้องเพลงสนุกกว่า
ผมเหนื่อยขนาดนี้แล้วพี่พี่ซื้อ
อ่าซื้อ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 ขอบคุณครับ คือน้องทิ้งทุกอย่างจริง ๆ แล้วก็มาร้องเพลงเออ
เพื่อพี่
ขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยนี่ของพี่
อันนี้ของพี่แบบ
อืม
ลองทานลองทานได้
โรยโรยใช่ไหมโรยใช่ไหม
พี่ลองกินธรรมดาก่อนไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ลองแล้วลองแล้วอร่อยอร่อยอร่อย
แซ่บ
อ่าอันนี้มะม่วง
ได้ไม่อั้นทั้งงานนี้นะครับ
ไม่ไม่อั้นใช่ไหมได้เลยไป
ต้องมีของก่อน
อ๋อโอเคอ๋อโอเคโอเค
ขโมยดีกว่าขโมยขโมยพี่ขโมย
ลองดูครับลองดูครับ
อ่า
อ้
อืม
อร่อย
เค็ม
โอ้ยสุดยอดเลย
น้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับพี่ตรงไปทางนู้น
อร่อยอร่อยอร่อยพอกินกับมะม่วงแล้วเปรี้ยวหวานเค็ม
กำลังดีไหม
ครบเลย
เกินไป
อร่อยอร่อยเกิน
อร่อยเกินอร่อยเกินอร่อยเกินเออ
เอามีคำหนึ่ง
อืมดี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 พอแล้วพอแล้วกำลังดีกำลังดีกำลังดี ขอบคุณเลยพี่ยังไม่จ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์ก่อน ร้านนี้ชื่อว่าเบาไหมอ่า
เอ็ม สิบเก้าครับ
บูธ เอ็ม สิบเก้า นะครับแวะมาได้สนุกสนุกเฮฮาโอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเมื่อกี้เราก็ไปร้านน้องมาเราไม่ได้รีวิวว่ามันเป็นยังไงมัวแต่เล่นกับน้องไงไม่ได้รีวิวอ่ะชิมหน่อย อืมอารมณ์มันเป็นไม่เหมือนกับเป็นไอติมซะทีเดียวเป็นเหมือนเป็นเกล็ดน้ำแข็งมากกว่าอ่าก็คือเอามาปั่นกับน้ำแล้วก็แช่เป็นเกล็ดน้ำแข็งแต่อร่อยดีไม่เปรี้ยวมากไม่เปรี้ยวมาก
มันน่าจะกินแล้วสดชื่นเนาะ
สดชื่นสดชื่น
อ่ะแล้วไหนลอง
แต่อันเนี้ยลองอันนี้ดู
มะม่วงเบา
เออคือน้องบอกว่าเติมกะปิได้ไม่อั้นเออก็คือเราก็คือโบกกะปิมาเต็มมาให้ดูให้ดู
เต็มเต็มจริงอะดูบอกเลยกินกะปิลืมมาก
ดู อืมกลิ่น
สำหรับคนไม่กินกะปิอย่างผมก็คือแบบ
ขอผ่านร้านนี้เน้นสนุกสนานเฮฮา
น้องๆไม่นั่นเอง
มา enjoy กับน้องๆได้ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสุขุมมิตรของเราไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าเราจะพาไปกินอะไรเที่ยวที่ไหนกดติดตามไว้
ไปเติมเกย์ที่ไหน
ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตรงนี้นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย